สวัสดีฮะวันนี้ก็ ถึงเลเวล 45แล้วกับ
พี่ใจซิง เจ้าทำได้เหรอ
โอ้
วางใจเถอะ
เลเวล45นะฮะก็
ข้าจะฆ่าหมาป่าตัวนี้ด้วยมือข้าเอง
เลเวล45 แล้วเย
องค์หญิง เราไปรอข้างนอก
่ เขาพิมพ์มาได้เลยบ้าง
ให้นางจัดการเองเถอะ
ขอบคุณมาก โคตรดีใจอะ
ออกมาได้ครับ
มาดูกันว่า ฝึกฝนเป็นไงมีอะไรมันเล่นบ้าง
ไป
อีกสาย
ไปรอข้างนอกป่า
สกิลอะไรวะเนี่ยโอ้นี่ว้าวนี่นะอันนี้ดูกันแล้วฮ่าฮ่าฮ่า สกินกันแล้วโอ้โอเคเนี่ยรีวิวอะไรเนี่ย
จะให้ใจซิงฆ่าหมาป่าของเป๋าหวัง
เดี๋ยวดิ
แบบนี้จะโหดร้ายไปหน่อยหรือเปล่าอ่ะ
เท่อะ
นี่แค่เริ่มต้น
เอาดิเอาเรื่อง
แค่นี้นางยังทำไม่ได้ ข้าหมาป่าและกลัวป๋อหวังเสียใจ
มันให้อัพหรอคืออะไรผมไม่รู้เนี่ย
ต่อไป นางจะเผชิญหน้ากับป๋อหวังยังไงจะทำสงครามยังไง
และถึงเวลาอัพอันนี้ที่ดองมาแล้วนี่
ไปเถอะ เรากลับกันดีกว่า
อัพกัน แล้วก็ยังไม่ถึงเลเวล45โอเคบาย อัพดาว อัพตัวนี้ ของไม่พอ โอ้โห เชียหล่อจังเนี่ยอากาศมา นี่ โบนัสอะไร โอ้โห ของก็ดีเหมือนกันละเนี่ย ได้200เพชร โอ้ว้าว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  โอ้เพชรฟรีขนาดนี้เลยเหรอ คุณเรื่องอะไรก่อนนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มีคนช่วยเจ้าเหรอเนี่ย คนที่ช่วยหมาป่า ใต้ล่านี้
ว้าว
ข้ารู้จักคนเดียวเท่านั้น
โอ้โห โอ้โห ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะพอดีผมอยู่บนรถนะแล้วก็มีน้องผมด้วย ไทนารี ดีใจจังเลย
พี่มาแล้วเดี๋ยวจะไปกันแล้ว
ดีใจอ่ะดีใจจังเลย เขามีอะไร
สาวใช้ชี่หลานช่วยหมาป่าไว้
เฮ้ยเดี๋ยว เขาไม่มีอันเดิมไหมเนี่ย
นางเป็นใครกันนะ
โอ้โห มีผมอยากเล่นตัวหมีอะชอบไปตัวหมีมีเจ้าตัวหมีว่ายน้ำด้วย
พิธีคอมูด้าจะจัดขึ้นใน3 วัน ช่วงหลายวันนี้8 กระทรวงและหลายแคว้นจะพากันแสดงความยินดีท่านพี่ยุ่งกับการรับแขกจะต้องยุ่งจนปลีกตัวไม่ได้แน่
ว้าวว้าวว้าวแล้วก็จะกลับมา ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนนะครับพอดี
แต่ว่าข้าจะคิดหาวิธีให้เจ้าได้พบท่านพี่ให้ได้เลย
ดูหนังจีนอยู่นะฮะ เพราะผมดูหนังจี อยู่ขอโทษ
เอาหน้า
มันต้องไปมีเนี่ย
ขอบใจนะ ฮ้ายโธ่เอ้ยพี่ใจสิถือว่าข้าขอร้องล่ะ อย่าได้พูดขอบใจข้าอีกเลย สิ่งที่ข้าทำได้มีจำกัด
โอ
ที่เห้ลือจะต้องพึ่งตัวเอง เพื่อให้ท่านพี่เปลี่ยนใจ
อาจจะมีเสียงรบกวนด้วย
ไม่ว่าต่อไปจะเจออุปสรรคอะไร ข้าจะเอาชนะให้ได้ คนที่ต้องชนะอุปสรรคตอนนี้คือพี่จีช่องต่างหาก
ขออภัยนะมันม
ข้าไม่สะดวกพาคีนไป
เสียงรบก
ก็เลยต้องให้เขาไปกวาดขี้ม้าเพื่อแฝงตัวไปก่อน
วน
เขาน่าหน้าปูดจนแทบจะฆ่าคนได้เลยล่ะ
ไม่เอา แล้ว
อันนี้พี่ใจซิงเจะรออยู่ที่นี่ก่อนข้าจะไปบอกท่านพี่เดี๋ยวจะพาเจ้าไปหาเขานะ
เอ็น คนนี้คือเอ็น ตอนจบของซีซั่นนี้นะ
ได้เลย
อุ้ย
เอ๊ะเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง มีแขกตั้งเยอะแยะให้ไปดูแล ยังจะมาอู้งานอยู่ได้
อ๋อ
รีบไปเร็ว
ข้าเป็นหวัด ถ้าหากทำให้แขกติดหวัดก็จะเสียมารยาทนะสิ
โป้ง
ข้ามีวิธี
เย่ เย่วู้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  เท่านี้ของตัวของพวกเรา โอ้ว้าวของเต็มเลย
ทำไมสาวใช้คนนี้ถึงต้องปิดบังใบหน้า
เลเวล45นะครับผม เย่
นางไม่สบาย กลัวจะไปติดท่าน เลยให้นางปิดบังใบหน้า
ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
ยังไม่รีบไปรินเหล้าให้องค์ชายปอหวังอีก รีบไปสิ รีบไป
อ่ะเดี๋ยวเงินหมด เดี๋ยวเช็คเถอะ
อย่าสั่น
โอ้องค์ชายปอหวัง ได้โปรดอย่าถือสาเลย นางเพิ่งมาใหม่ ยังไม่เข้าใจกฎเกณฑ์หลาย
มาเล่นเรื่องกัน
ออกไป
เรื่อง เจ้าค่ะ
บอสเป็นฟูพุกิ
ให้นางอยู่ก่อน
โอ้โห
เจ้าค่ะ
โมเทคนิคว่ะ บอสถึงขอเดาเลยบอสต้องเป็น บอสนี้นะ บอสอันนี้ต้องเป็น ไม่รู้
พี่ใจสิ
บอสน่าจะเป็นจักรพรรดิเด็ก
สิ
100% นะครับส่วนอันนี้เกี่ยวกับคุกิว่ะ
โอ้ข้าน้อยคารวะองค์หญิงเป่าหน้า
มาคุกิกูมา
เจ้าเห็นสาวใช้คนหนึ่งที่หน้าตาดูไม่คุ้นหน้ากระโจมสูงเท่านี้
อะลองเล่น
แล้วก็สวยมากๆไหม
ข้าน้อยเห็นแล้ว
แล้วนางอยู่ไหน
นางกำลังรับใช้อยู่ในกระโจมขององค์ชายป๋อหวัง
ฮะ
นี่
ที่เรียกให้เจ้าอยู่ ไม่ใช่จะลงโทษ เจ้าไม่ต้องกลัวหรอก ข้าแค่อยากจะยืนยันเรื่องหนึ่ง
ชุด เดี๋ยว ปิ้งใส่กระมังให้ได้นะ
พี่ใจซิง พี่ใจซิง
ใส่กระเพาะปาก
ฮะ พี่ใจซิง ฮะพี่ใจซิง ฮะพี่ใจ
โอ้โอ้โอ้ว้าวแตก
ฮ่า
กำบัดปะกระ
หล่อจังเลยสาวใช้บอกข้าว่าประจอมเป๋าหวังอยู่นี่
ปัดเข้าไปในโมนี่ยังไม่ ก็ไม่ใช่นะ
ข้าคิดว่าพี่ใจซิงจะอยู่กับเป๋าหวังซะอีก
เจ้าไม่ต้องผิดหวังแล้ว คราวนี้ใจซิงไม่ได้มากับข้าด้วยหรอก
ฮ่า เป๋าหวังกับพี่ใจซิงผูกพันลึกซึ้งต้องแยกกันนานขนาดนี้ ไม่คิดถึงเหรอ
เอ็นแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องนี
ข้ากลัวเดินทางเหนื่อยล้า แล้วร่างกายใจซิงจะรับไม่ไหว
้ โอ้
และให้นางอยู่ที่บ้าน
จบสักท
นางจึงฝากข้ามาทักทายองค์
ี โอ้จบเลยนะ
เอ๊ะ